ดูนะ MY18 นะ สเต็ปใช้งานนะควันน้อยนะ จูนครบปลดทุกอย่างนะสตาร์ทไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ ดูนะ คันเร่งดีแม็กนะ ดูความเร็วนะ สั่งควันน้อยได้ควันน้อยนะปลดครบทุกอย่างนะ อันนี้เน้นใช้งานนะควันบางๆนะ ดูควันนะ ของเราจูนตามต้องการทุกอย่างนะสั่งควันบางได้ควันบางนะ เดี๋ยวไปดูแรงม้านะ ก่อนจูนนะ154นะ แรงบิด394นะสีน้ำเงินนะ หลังจูนขึ้นมา215นะแรงบิด553แก้ไขนะ532นะ สีแดงนะ ดูนะความแตกต่างนะ เห็นผลชัดเจนแน่นอนนะ ปรับจูนบน dyno test นะ